มาครับ ว่าเรื่องด้วยกุญแจนะครับทำไมถึงทำกุญแจเพิ่มนะครับสำหรับรถที่มีกุญแจดอกเดียวนะครับ การทำกุญแจสำรองเพิ่มท่านจะประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการหายหมด สามถึงสี่ เท่าของการนำเพิ่มนะครับ เหมือนกับคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Porsche นะครับ เจ็ดหนึ่งแปด Boxer นะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับ จอดคู่กันเลยเป็น เจ็ดหนึ่งแปด Cayman นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีแต่รถหรูนะครับ ถ้ากุญแจหายไปท่านจะจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้นะครับลูกค้าบอกว่าเหลือกุญแจดอกเดียวต้องการให้ทำกุญแจเพิ่มช่างกุญแจชินมาโปรแกรมดอกใหม่นะครับถึงที่บริการถึงที่นะครับ ตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อย ก่อนที่จะส่งมอบเราจะทดสอบรีโมทและระบบสตาร์ทให้ลูกค้าดูเสมอนะครับ โอเค เราจะทดสอบของลูกค้าก่อนนะครับ โดยปลดล็อกก่อนนะครับเปลี่ยนล็อกนะครับ อ่าปลดล็อก โอเคนะครับ นี่ดอกของลูกค้าโอเควางไว้ก่อนตัวนี้เป็นหลังคาผ้าอย่างดีนะครับ อ่าตัวใหม่ครับอ่าล็อก unlock โอเค เราจะ test ตัวฝากระโปรงหน้าด้วยนะครับ กดทีหนึ่งเด้งดึงขึ้นมาเลยนะครับนี่คือระบบเขานะครับอ่าตอนนี้มีเปิดท้ายให้ด้วยนะครับ กดค้างไว้เหมือนกัน นะครับ โอเค เด้งดึงขึ้นมาโอเค ตอนนี้เราจะมา test ระบบสตาร์ทกันครับ ตอนนี้เป็น เจ็ดหนึ่งแปด Boxer นะครับ สวยงามมากเลยนะครับก่อนอื่นเข้ามาเพื่อความปลอดภัยเหยียบเบรกนะครับ ดูตำแหน่งเกียร์ P เสียบกุญแจเข้าไปนะครับ อ่า นะครับลั่นปุ๊บอ้อเลย เสียงเพราะมากครับ เสียงคำรามนะครับ ตัวนี้สุดยอดมากครับ ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Porsche นะครับ เจ็ดหนึ่งแปด Boxer เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ โทรมาครับเบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่นะ ขอเพียงลูกค้าโทรมาหาเรานะครับ เดี๋ยวเรากุญแจโทรมาครับ ขอบคุณครับ